หนึ่งสองสาม
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ใช่ค่ะ
ประกาศจับคุณวีนัทค่ะที่ไปขโมยปลาดุกค่ะ
หัวขโมยปลาดุกนะคะ
ปลาดุกที่ไหนคะ
ปลาดุกที่ตรงบ่อโรงเรียนสั่งเลยค่ะได้ลักลอบเข้ามาขอดูรูปนะคะ
ขอดูได้ค่ะ ไปค่ะเราเริ่มไปติดประกาศจับกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเร็วไปเร็ว
ค่ะตามมาค่ะตามมาเลยค่ะน้ำค่ะน้ำเชื่อน้ำมาด้วยค่ะตอนนี้ค่ะหัวขโมยของเราได้ลักลอบเข้ามาในโรงเรียนปรากฏว่าน่ากลัวมากค่ะตัวเตี้ยๆตันๆนะคะ ตามมาค่ะตามมา
คิ้วหนาๆปากใหญ่ๆ
คิ้วหนาๆนะคะตามมาค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปติดประกาศจับกันนะคะ
เรื่อยๆค่ะลงมาเรื่อยๆค่ะ
ที่โรงอาหารกันค่ะ
ขโมยปลา
เฮ้ยเตรียมสกอตเทปยังคะ
เฮ้ยมันจะโกรธกูปะวะ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธใช่ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้ว พังพังพังก่อน
ติดตรงไหน ติดตรงไหน
เฮ้ยมันจะโกรธปะเนี่ย เขาพูดได้ไหม พูดได้ไหม สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังตามตัวอยู่ คนนี้
เร็วติดตรงไหนติดตรงไหนเอาเร็ว อะไรติดตรงไหนเฮ้ยมีนัดมา
ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ยบ้า ใช่อ่ะใช่ด้วย ฉันจับได้แล้ว ใช่ไหมคะ คนนี้แหละ เห็นไหมคะอาการเขากำเริบแล้ว หัวขโมยชัด
ฉันไปซื้อข้าวมาฉันไม่ทำอะไรอย่างนั้นนะ
<laughs>
ใช่ไหม ล็อก
เอากูมา
มันนี่แหละคนนี้ คนนี้ มือจ๋าเนอะ คนนี้ไง
เอ้ย